ก่อนหน้านี้พี่ฟอยเทรดเจอปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับการเทรด
พอร์ตแตกค่ะใช่เพราะว่าไม่รู้จุดเข้าแล้วก็เข้ามั่ว
อ๋อ โอเคแล้วหลังจากใช้ GT Pro เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากใช้ GTPro ก็กำไรแล้วก็คืนทุนแล้วด้วย
คืนทุนไปแล้ว
อย่างตอนแรกเราก็แค่ตั้งใจว่าเราอยากจะหารายได้หลักพันหลักหมื่น แต่กลายเป็นว่าเราทำรายได้ได้เกินกว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็จริงๆก็ตอนนี้ก็เกินกว่าเงินเดือนของเราแล้วด้วยครับผมก็หลังจากที่เราเริ่มจับจุดถูกเนี่ย
โอ้โห
ก็ได้เดือนละประมาณ 200,000 ครับผม
โอ้โหสุดยอด
และนี่ก็คือเสียงรีวิวจากผู้ใช้งานจริง มาบอกกันว่าก่อนและหลังใช้งานแตกต่างกันอย่างไร GT Pro เป็นทั้ง Indicator และ Community ที่ทุกคนเดินทางไปด้วยกันครับ โดยภายใน Indicator จะมีตัวช่วยส่งสัญญาณในตลาด เพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจ สัญญาณ Buy สัญญาณ Sell เส้น BOS เส้น CHoCH โซน Demand Supply จุดกลับตัว Bear จุดกลับตัว Bull และจุด TP SL ครับ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการตัดสินใจออกไม้แล้วครับ และนอกจาก Indicator ก็มี Community ที่ทุกคนมาอยู่ในพื้นที่และแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ห้อง Signal แอดมินคอย standby และคอยคัดสัญญาณให้สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอ Open Chat Community ที่ติดตามกระแสของตลาดและแลกเปลี่ยนกันตลอดทั้งวันครับ และยังมีส่วนเสริมอื่นๆ เช่น การเทรดสดตามแอดมินใน Discord ที่จะไลฟ์สดเทรดไปพร้อมกัน งาน conference ที่มีทั้งมือใหม่และมือเก๋ามารวมตัวกัน แลกเปลี่ยนความรู้กัน เพื่อให้ทุกคนไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ครับ เพราะ GT Pro ไม่ใช่แค่ Indicator แต่มันคือสังคมของนักเทรดมืออาชีพครับ หากคุณสนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วมาเป็น community เดียวกันกับพวกเรา